ก็เลยห้องไปถามโยมพ่อโยมแม่เพิ่นว่าเลขออกอีหยังแม่เพิ่นเลยห้องมาบอกว่าเก้าห้าสองกับหกเจ็ด
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ชมครับถ้าพี่น้องมาชอบก็จัดได้ครับ
บ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อว่าซั่น
ตัวใหญ่เมืองเกิ้งเขียนตัวใหญ่แล้วครับอาจารย์
นั่น ยังไงได้พอ
ครับโอ้ยนั่นล่ะ
มันไปมันมันมันไปปนอิ่ม
พี่น้องค่อยเห็นครับ
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง
เอา
อืมเป็นเด็กเก่าเนาะ
นั่นเอา
โอ้ย
อืมชัดกว่าเก่าบ่บัง
ตัวใหญ่เลยบัดนี้ค่ะ
แกงอิ่มเด้อบัดนี้ค่ะ
ชัดเจนบาดนี่
ตัวใหญ่
ชัดเจน
อย่างยิ้มเลย
วงกลมครับพี่น้อง
เอาเบิ่งเบิ่ง
เอาแม่ฝากเอาพ่อเอาให้แม่ดูด้วยหน่อย แม่ชอบไหม ชอบตัวไหนบอกด้วยนะแม่ จะได้เน้น
เอาจะง่ายกล้องไปมุมนั่นก็เด้อบัดนี้
ครับ มักตัวใดก็คอมเมนต์บอกกันนะคอมคอมเมนต์บอกแน่ยุ่มพอยุ่มแม่ก็ได้
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องมักชอบตัวใดก็ซื้อท่านอยู่ค่ะท่านอยู่ยังท่าน
แม่น ตัวตัวมันนั่นซื้อบ่ได้ก็ซื้อตัวมันซื้อได้อืมมันว่าอืม
ตัวใดซื้อบ่ได้ก็
มันซื้อบ่มันซื้อบ่ได้เด้เนาะ
ก็ซื้อให้ได้
กับ ตัวใดซื้อบ่ได้ก็ซื้อให้ได้ติหมาย
แต่ว่า อย่างเนี้ยเพราะว่าเจ็ดหกหกเจ็ดนี่มาแห้งคักเนาะ
ค่ะ
ลูกคิดว่าจะลงรางตัวบ่คิดละมั่นใจเลยตัวว่าจะลงราง
เจ็ดหกหกเจ็ด
แม่น
ลงล่าง
ล่าง
ตั้งเอาเด้อพี่น้อง
เน้นล่าง
เน้นล่างเด้อค่ะ
แม่น
กันบนไว้น้ำ
มันสิมันสิคือจังงวดกุดแห่แม่แม่งวดตอนเก้าสามกุดแห่น่ะ ที่ว่าว่าบนน่ะ แต่มันมาลงราง
ค่ะ
และงวดนี้เลขเลขงวดเนี่ย คนจะซื้อจะบนตัว เลขงวดเนี่ยเจ็ดหกหกเจ็ดเนี่ย จะบ่ลงรางตัว
อ
ลงล่างหน่อืยมันบ่
ม
แม่นเพราะว่าเอ่อเพิ่นจะซื้อเลขอีพอเราหรือเลขปูนาคนั่นแหละหกหกที่ว่าเพิ่นจะซื้อราง
ค่ะ
เราเจ็ดหกหกเจ็ดก็สิซื้อบนจังซี่นะ
ค่ะ
จะบ่ลงรางแต่ออกมาตัวนี้เจ้ามือเขาก็บ่มีใจกันนะแนวซื้อมันประเทศเนาะเออ
ค่ะ
สิคิดเบิ่งง่ายๆคิดเบิ่งง่ายๆตัว
ทั่วโลก ทั่วโลก
ที่เป็นยังไงจะแต่ก็เชื่อมันในบารมีของพ่อของแม่เพิ่นอยู่ดอกว่าเพิ่นจะเฮ็ดให้ออกให้ได้ แต่คิดว่าจะลงล่างอยู่จังซี่นะ มักมักน้ำกันแบบเดียวกันบ่คือจังได
มากค่ะมากมากค่ะมาก
มากค่ะมากมาก
แต่หกหกก็อย่าลืมไอ้น้ำเด้อของพ่อเรา
ครับหกหกหกเจ็ดจะเลื่อมเด้อว่าซั่นอาจารย์เราบอก
แม่นซื้อบนบ่ได้ก็ซื้อล่างเนาะแม่หกเจ็ดเจ็ดหก
โค้งสุดท้ายเด้อ
พระอาจารย์เพิ่นก็ว่าเป็นดีใจแมันบ่ค่ะ ความรู้
แม่น
บ่ก็บ่รู้ว่าเป็นหยังคือเป็นดีใจ
แม่นดีใจเหมือนจะให้แหมให้ให้ออกมา
ดีใจจนอยากให้
แบบน้ำตาน้ำตาจะไหลอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นดีใจเป็นปลาบปลื้มเนาะ
ค่ะ
แม่นมันเห็นเน่า
โอ้นั่น
พ่อไปเรามันก็นั่นเนาะ
ค่ะ
เน่าจะดีพ่อเห็นเห็นจังซี่นะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นจังไดจังซี่นะ
ค่ะ
โทษเด้อค่ะ
อืมงวดนี้งวดนี้ซาบันนี้ละงวดนี้ซาว่าแอดมินเนาะอ่าแอดมินพากันถูกหวยหลายสร้างวันนี้ละ
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
เพราะว่าพากันจัดหนักแล้วเนาะ
เลือกอยู่ดอกแต่ว่าบ่ได้หลายจ้ะ
อืมเป็นออกตัวว่าพานี่ก็สิว่าได้หลายก็สงวดอยู่บ่
มันก็ชุดใดเนาะ
ไม่นี่บ่คิดตัวเราที่พากันหนักอยู่นี่
เรียนให้นี่ละติ
กะ กันเว้าตรงๆเลยเนาะค่ะกัน
อืม
ค่ะดูดู
ออกมีดออกตรงๆกะ ได้เฮกัน ได้เฮกันหลายอยู่หรอกค่ะ
แม่น
เบิ่งเอาเด้อค่ะ
แต่นั่นแต่จังซี่เด้อเนี่ย
พี่น้องท่านผู้ชม
ความคิดของลูกนะถ้าถ้าตัวนี้ตามตัวนี้จะมาบน ลูกคิดว่าตัวเนี้ยเลขหกเนี่ย
ค่ะ
จะมาพี่เนี่ย
สิสลับตำแหน่ง
แมนจะเป็นหกแปดเจ็ดหรือหกเจ็ดแปด
คันแม่นคันแม่นไปบุญสิเป็นแบบนี้เห็นบ่จ้ะ
แมนแมน
หกแปดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องท่านผู้ชม
แต่คิดว่าจะมาสามตัวนะแม่นี่บ่บ่สามบ่สามตัวนี้ก็สามตัวนี้
ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งเครื่องไม้ที่หลวงพี่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้นะคะ
แม่น
เครื่องไม้ดอกจันเนาะค่ะ
เบิ่งเครื่องหมายหลวงพี่เด้อพี่น้อง FC
เพราะว่ากันว่าความฝันนี่ฝันตั้งแต่เห็นเลขเต่าคนน่ะเรามาฝัน มาฝันว่านั่นเอ่อสมมติว่ามื้อนี้คือจังมือหวยออกจังซี่เนาะโยมพ่อโยมแม่เพิ่นก็พากันเปิดวิทยุฟังรุ่นหวยกันอยู่บางคุณล่ะ
ค่ะ
ลูกลูกก็นั่งอยู่นี่แหละนั่งอยู่นี่เราบัดเนี่ยพอได้ยินเราบัดนี้ช่วงเลขออกกันบ่ได้ยินว่าเลขออกอีหยังก็เลยห้องไปถามเพิ่นโยมพ่อโยมแม่เพิ่นเพิ่นเงินก็เลยว่าเลขออกอีหยังแม่เพิ่นห้องมาบอกว่าเก้าห้าสองหกเจ็ด
อืมในนิมิตฝันน่ะ
ในความฝันในความฝัน
โอ้เก้าห้าสองหกเจ็ด
ค่ะ
แม่น
อยู่ในนิมิตเพิ่นเด้อค่ะ
ฝันก่อนเห็นเลขเตาบ่ค่ะ
เห็นเห็นเลขเต้าแล้ว เห็นเลขเต้าแล้ว
เห็นเลขเตาแล้ว
แม่น
หลังจากเห็นเลขเต่าเราเลยมาฝันแม่นบ่ค่ะ
เป็นเลขเตา แม่น
ฝันว่าเลขออกเก้าห้าสองหกเจ็ดเนาะค่ะ
แม่น แม่น
เก้าห้าสองหกเจ็ดเป็นเลขฝันครับ
บ่ได้ความฝันบ่แม่
แต่ว่าเบิ่งเครื่องไม้ดอกจันเลยเด้อค่ะ สังเกตเครื่องไม้ดอกจันนะคะ
แม่น ถ้ามักสามตัวกันนี่ละมักสามตัว
ฟันว่าจังไรก็จ้าจะนั่งอีก
อยากฟังซ้ำมาสั่น
ฟังซ้ำว่าเอาเอา
ซ้ำ
เอาสองเด้งสามเด้งนี่สองตัวสามตัวเลยบ่แม่ของมันนี่อืมเอาเอา
จัดไปก็จ้า
เอาสองตัวสามตัวบนล่างไปโลด
ว่าไปหยังว่าไปหยังเมื่อนี้ใจดีเป็นพิเศษแม่แม่เป็นใจดีบอกว่าถูก
น้องปีเราเป็นใจดีเมื่อนี่
ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นพิเศษ
ญาติญาติโยมญาติโยมกับเฮาเฮาแม่มันคือทุกงวดงวดนี้เป็นเฮาเฮาจังได๋ฝันว่านั่นสมมติว่าคือจังมื้อนี้เป็นมื้อเลขออกนะแม่แล้วบัดนี้โยมพ่อโยมแม่เพิ่นพากันเปิดวิทยุฟังเลขออก เลขออกไอ้หน้าบ้านนี้ลูกก็นั่งอยู่นี่ละนั่งคุยกับโยมกับหยังอยู่จังซี่แล้วบ้านนี้พ่อยังหูไปฟังมันช่วงเลขออกกันบ่ได้ยินก็เลยห้องไปถามโยมพ่อโยมแม่เพิ่นว่าเลขออกอีหยังแม่เพิ่นเลยห้องมาบอกว่าเก้าห้าสองกับหกเจ็ดในความฝันแต่สิแม่นหรือบ่แม่นลูกกับบ่รู้คือกันถ้าลูกรู้ลูกก็สิทุ่มเหมือนกันนะเนาะ
ฝันว่าเลขออกเก้าหาสองกับหกเจ็ดเด้อครับพี่น้อง
ครับแม่นนั่นคือความฝัน
คือความ
เพราะว่าแต่ละงวดจะว่าฝันพร่ำเพรื่อฝันหลายเทื่อจะฝันงวดเทื่อละงวดละเทื่อก็คือจังบอกให้ฟังนั่นแหละเนี่ยจะฝันซ้ำนั่น
ขอตะกรุดมาถวายปู่ไว้นะครับ
อืม เพิ่นว่าเพิ่นขายของดี
โอ้เพิ่น
ครับ
เพิ่นมาซอน้ำปูไปหรือว่าปูให้เพิ่นไปครับ
อืม
ว่าจะได้เนาะครับ
ซุ่มหนึ่งนี่ มามาเซาน้ำส่งไปให้ภาคใต้
ครับ
อืม
คนมาเคยมาเขาล้านจักเที่ยนี่
บ่
โค
อืม
ท่านผมกำลัง
วิดนี่
ครับ
เฮ็ดคลิปอยู่ครับแม่กำลังถ่ายทำคลิป
เหี่ยวนี่
พอ
อยู่เด้อ
พอแต่ได้ตะกรุดไปนี่
เขา เพราะแต่ได้
ครับผมเดี๋ยวจะได้ค่อยโทรมาเด้อ
ตะขอกับตะกรุดสามอย่างเนี่ย
ครับ
โอ้ครับ
สามอย่าง
อืม
เออ ตะกรุดกับตะขอกับมันมันม่น
จากที่เพิ่นเป็นร้านค้าบ่ครับ
ขาย
ร้านค้าขายอาหารบ่
เออนั่น ขายอาหารบ่มีคนเขาโควิด
บ่มีคนเข้าร้านแล้วทีนี้เพิ่นเข้าตะกรุดตะคอไป
โอ้ย คนเขาหลาย
มันนี่คนเข้าร้าน
โทรมาบอกโทรมาบอกปู่
อ๋อ
ก็ยังชั่วหน่อยปู่ตอนนี้ว่าท่าน
ครับ
ใช่หนี้ใช่สิน้
ได้ โอ
ถือเลขกับพวกนั้น
อืม
เออ ไปขายเอ็นขายของขายหยังก็ขายดีซุ่ม
ตั้งแต่ได้ตะกรุดไป
ครับ
มาเซาเอ
ครับ
อซุ่มอยู่บ่อระบือ
อืม
โควิดบ่คนมีคนบ่ใครเขาล้าน คนเขาล้าน ก็ดีอยู่เด้อ้าวของสั่งของใหญ่เนาะ
ครับผมก็เป็นเมตตามหานิยมนะครับ
อืม เมต
ผมเป็นครับ
เมตตามหานิยม
ครับค้าขายนะครับการค้าการขาย
โยมโทรมาถามโยมเจ้าเลยโทร
ให้โชคลาภหนุนโชคหนุนดวง
ครับผมโชคลาภเออนะครับ ผมก็ฝากกับทุกท่านนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับ ไปบูชานะครับผมตะกรุดช้างนะครับ
เออ คน คนกับสร้าง
ตะขอสร้างนะครับนั่งกวักนางง่วงสร้างนะครับก็บูชาได้นะครับ ผมครับตามเบอร์อยู่ใต้คลิปเด้อนะครับ พี่น้องนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้าง ภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีครับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้ไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เขามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองเด้อครับเด้อติดเงียนติดสั้นติดหนาลานก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาสร้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมใน คาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับที่ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมอาสาธุครับสาธุ